คอมเมนต์นี้บอกว่า ลองยิงปืนฉับพลันให้ดูหน่อยครับ นี่พวกมึงกล้าขอกูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย กล้าขอก็กล้าให้จัดไปเลย กูจะเวอร์ไปไหนวะไอ้บ้าเอ้ย ยิงฉับพลัน เป็นยังไง ไปดู เลยครับเจี๊ยบไซก้าครับ จริงๆคลิปนี้จะไม่ได้พูดถึงเรื่องยิงปืนหรอกแต่ TikTok เขาดันให้นะเสนอคลิปใดก็ให้เป็นไปในทางเดียวกันก็เลยต้องยิงแม่งโง่ๆก่อน2นัดโดยฉับพลัน คืออย่างงี้ผมเนี่ยเป็นคน ช่างสังเกตมากคุณ บางเรื่องที่ผมสังเกตมันก็มีสาระ บางเรื่องไม่มีสาระผมก็สังเกตไม่รู้จะสังเกตทำไม คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาคนที่ เข้าไปร้านอาหารตามสั่งเนี่ยมันจะทำเหมือนกันหลายคนเลยมันจะทำเหมือนกันต้องทำสิ่งนี้เพราะอะไรยังไงมีหนุ่มสาวเป็นแฟนกันเดินมาที่ร้านอาหารปั๊บ ใช่ไหม พอแม่ค้าถามว่าน้องผู้ชายกินอะไรคะ เอา ผัดกะเพรา สังเกตไหม ว่าหลายคนเป็น คุณลองสังเกตดูหลังจากดูคลิปนี้คุณลองกลับไปสังเกตดูเวลาคุณเข้าร้านอาหารตามสั่งมันทำสิ่งนี้ไหมอีผู้หญิงก็คุยจัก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 พอแม่ค้าถามผู้หญิงกินอะไรคะอ๋อหนูแล้วค่ะเดี๋ยวหนูคิดก่อนเอา ผัดกะเพรา คุณลองกลับไปสังเกตดูนะ มันเป็นเรื่องจริงที่แปลกที่ผม แอบสังเกตมานานแล้วทำไมต้องเห็นสิ่งนี้ที่ร้านอาหารตามสั่งประจำมันจะยืนเอา อะไรของมัน มันแปลก คุณสังเกตเห็นเรื่องนี้หรือไม่จริงไม่จริงอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ มาให้ฟังกันบ้างว่าคุณได้เห็นไหมหรือคุณดูคลิปแล้วคุณค่อยไปสังเกตเห็น นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าเป็นยังไง
พี่เจี๊ยบวันนี้กินอะไรคะ
ครับ กินอะไรเหรอ เอา ผัดกะเพรา สถานการณ์ไหนวะ ที่ บังคับให้เราต้องยิงปืนโดยฉับพลันขนาดนั้นเชียวหรือ ก็ถ้าถามใจผมก็จะมี เคสที่หนึ่ง คุณหันไป ศัตรูชี้ปืนมาทางคุณแล้วเป็นปืนสั้น คิดออกไหม หันไปเห็นปุ๊บมันชี้ปืนมาหาเราแล้วซึ่งถ้าเรายกไปแล้วฝั่งเราจะทาบศูนย์ล่ะ ถึงพระเจ้า <laughs> ก็เลยหลุดจากซองไม่ว่าจะพกนอกพกใน เราต้อง ชี้ออกไปที่เป้าหมายที่มันกำลังเล็งปืนหาเราอะลั่นให้ได้ที่เอวโดยชี้ปลายไปหา เขาก่อนใช่ไหม พอยกขึ้นมาปุ๊บวาดปากกระบอกไปหาไอ้คนที่มันชี้ปากน่ะ ปังก่อนปังแรกปังที่สองค่อยยกมาทาบศูนย์ เพื่อสร้างความตื่นตระหนก เพราะเขาได้เปรียบเรานี่ เขาส่องมาหาเราแล้ว ดังนั้นหลุดจากเอวปังไปก่อนไม่รู้อ่ะแม่งเหวอให้แม่งเหวอไปก่อนนะเคสที่หนึ่งเคสที่สองล่ะ เคสที่สองก็คือ มันลงมาจากรถเห็นได้ชัดว่าเป็นอาวุธร้ายแรงกว่าเราเยอะเราเป็นปืนสั้น เขาเป็น พวก อาวุธ สงครามหน่อย full auto อาก้า M16 XK อานุภาพปืนเขาเยอะกว่าเรา ใช่ป่ะดังนั้นถ้าต้องบวกจริงๆงัดออกมาชี้ไปทางเป้ายังไม่ต้องทาบศูนย์บีบไก่ตุ้มไปก่อน สร้างให้แม่งช็อกไปก่อน ใช่ไหม อย่างน้อยเราก็ยังมีเวลา นะครับ เข้าที่กำบัง ในระหว่างที่เราวาดปืนไปหามันก็อย่ายืนขาตายนะคุณ เพราะยืนขาตายเดี๋ยวคุณก็มรณภาพ <laughs> อย่ายืนขาตายหมายความว่าคุณต้องเคลื่อนที่ไปด้วย ปั๊บ เคลื่อนที่ไปด้วยในขณะที่ไปก็ชี้บีบปังไปก่อน ดูปฏิกิริยาความช็อกของมันในขณะที่เราก็มีที่กำบังเข้าที่กำบังไป เคสที่สองใช่ไหม <coughs> เคสที่สาม ลืม อะไรวะ อ๋อ เคสที่สามก็คือ เพราะมันลงมาก็เป็นปืนสั้นนี่แหละ แต่มัน 4-5 คนไง มัน 4-5 คน เราคนเดียว มันจริงอยู่มันยังไม่ทันส่องปืนมาหาเรา โดยปฏิกิริยาที่เรารู้ว่ามึงเอากูแน่ มึงยังไม่ได้ส่องปืนมากูแต่มึงสี่คนทุกคนมึงมีไงดังนั้น หลุดมาจากเอวก็1 2 3 4ถ้าหลักสูตรครูโกมันเขาเรียกยิงแบบฮิป อะไรทำนองนี้ยิงโดยไม่ทาบศูนย์ยิงไม่ต้องมองศูนย์ยิงอาศัยความชำนาญ ยิงโดยฉับพลันชักออกจากเอวหลุดไม่ว่าจะ พกนอกพกในปับเข้ามาปังถ้าพกในก็ปังถ้าพกนอกก็ปัง อีกลูกค่อยมาทาบถ้าพกในก็ปังลูกค่อยมาทาบปัง เก็บรายละเอียดตรงนั้น
This is Crazy Rhythm Show. 소리 지르는 네가 음악이 비치는 네가 이제 지키는 네가 챔피언.